วัตถุดิบทั้งหมด อันนี้ตามสูตร อันนี้ของเราแยกมาทำให้ดูหนึ่งมื้ออะค่ะ
ทุกมื้อเหมือนกันหมดไหมคะ
เหมือนกันค่ะ เราจะทำรวมกันก็ได้นะคะ วันหนึ่งเราทำทั้งสูตรนี้ก็ได้ แล้วก็เก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ
ใส่ตู้เย็นนี้ช่
ธรรมดาเลยค่ะ
องชิล
ช่องธรรมดาเลยค่ะ
ช่องธรรมดาได้กี่ชั่วโมงอะคะ
24 ชั่วโมงค่ะ
กี่ชั่วโมง
ของคนไข้จะมี ส่วนประกอบก็มีไข่ขาวเนื้อปลา แล้วก็เป็นขนมปังขาวมะละกอฟักทองกวางตุ้ง น้ำตาลทราย น้ำมันพืช แล้วก็เป็นเกลือค่ะ
นี่มันใช้เหมือนกันทุกมื้อเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกวัน
ทุกวันทุกมื้อ
ทุกวันจะใช้สูตรนี้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรทั้งวันนะคะ
อ๋อ อ๋อสูตรเดียวตลอดเป็นเดือนก็
ใช่ค่ะ แล้วแต่คุณหมอถ้าคุณหมอให้มีการปรับเปลี่ยนเนี้ย เราถึงจะปรับเปลี่ยนตามคำสั่งแพทย์อะค่ะ
อ๋อค่ะ
หลังจากเราลวกอุปกรณ์เสร็จเราก็ปั่นได้เลยค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมด
ส่วนผสมนี้คือล้างสะอาดปกติ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งอะค่ะ
นึ่ง
ค่ะ หรือว่าจะเป็นการต้มก็ได้ แต่ว่าที่เราใช้การนึ่งอะค่ะ
ถ้าต้มนี้คือเป็นผักอะไรก็ต้มได้แต่ว่าขนมปังนี่นึ่งใช่ไหมคะ
ทั้ง ทั้งหมดเลยค่ะ ของเราใช้นึ่งทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นต้มอะก็คือใส่ขนมปังสุดท้าย
อ๋อค่ะ ถ้าต้มนี้มีต้มกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะบอกไหมคะ
ต้มให้แผักสุกอะค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ แต่ของเราใช้นึ่งจะดีกว่าเพราะว่าความหนืดอะคนไข้เป็น 1.2 ด้วยอะค่ะ
อ๋อ
จะมีเรื่องความหนืดมาด้วย ถ้าการนึ่งอะมันจะทำให้น้ำมันไม่เยอะเกินไปอะค่ะ
อ๋อ
เพราะเรามาเติมน้ำทีหลังได้
อันนี้ไม่ได้บอกน้ำ อืมโอเค
ก็ครั้งแรกถ้าสมมติว่า เต็มสูตรเนี่ยมันจะประมาณแค่นี้ ถ้าจะประมาณแค่นี้เราก็ใส่น้ำไปประมาณ 500 ml ก็ได้ค่ะ
ปั่นกี่นาทีคะ ปั่นกี่นาที
ปั่นให้เนื้อมันเนียนนะคะเพราะว่าแต่
ปั่น อ๋อ ไม่นับนาทีแต่ให้เนียนที่สุดนะคะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเครื่องแต่ละอันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เครื่องปั่นแต่ละอันไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเลือกซื้อเครื่องปั่นพยายามเลือกซื้อเครื่องปั่นที่มีวัตต์สูง
วัดสูงสูงนะคะ อันนั้นเป็นอะไรคะ
น้ำมันค่ะน้ำมันรำข้าว
น้ำมันรำข้าว
ค่ะ ที่มีน้ำมัน
อืม
แล้วก็มีเกลือกับน้ำตาลทราย
น้ำมันรำข้าวนี่คือเทจากขวดเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราต้องชั่งเราต้องตวงตามซีซีที่กำหนดไว้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
เนื้อเขาจะเนียน เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
ค่ะ แล้วกรองอีกทีใช่ไหมคะ
ได้
จริงๆนึ่งกับต้มนี่อันไหนหนืดกว่าคะ
ต้มหนืดกว่า
อ๋อต้มหนืดกว่า มันก็บอกว่าให้ไปตั้งไฟจนเดือด
ใช่ค่ะแล้วหลังจากเนี้ยเราก็เอาไปตั้งใน เราจะมีหม้ออีกอันหนึ่งค่ะแต่ว่าพอดีเราไม่ได้เตรียมไว้จะมีหม้ออีกอันหนึ่งไว้สำหรับวางคู่กับอันนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปตั้งไว้เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ
อ๋อตั้งกับตัวนี้เลย
ใช่ค่ะเหมือนกัน
แล้วต้องคนเรื่อยๆไหมคะในนี้บอกต้องคนเรื่อย
ใช่ต้องคนเพราะว่าเผื่อ มันติดก้นข้างล่างนะคะ
ๆอ๋อ
หรือว่าถ้าจะเป็นแรปก็ได้นะคะแรปแล้วก็เอาไปนึ่งในลังถึงอะค่ะจะเป็นการฆ่าเชื้อได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดแล้วมันก็กวนไม่ได้
ใช่แต่ว่าถ้านึ่งมันไม่เดือดข้างใต้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นไอน้ำ
อืม มันแค่นี้
ใช่ค่ะอันนี้แล้วก็กรอกใส่ถุง
อันนี้ใส่
ถุงอาหารสายยาง
เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะมีให้เหรอคะหรือ
อันนี้แล้วแต่ว่า
ยังไง
คนไข้เขา คนไข้ไปหาซื้อข้างนอกค่ะ
เอ๊ะแต่ว่า